เมื่อวานนี้เองตกใจเลย FC มาทักนะครับ FC มาทักเขาทักว่าน้าหนวดอินฟูเออใช่เขาทักว่าน้าหนวดอินฟูเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ซื้อไอ้แก้วเก็บความเย็นที่แบบกระป๋องแบบนี้นะครับ TYESO CAN COOLER ตัวนี้เอาไปใช้งาน แต่ว่าน้าหนวดก็แปลกใจว่าเขาใช้งานแล้วเขาจะมาจับของน้าหนวดทำไมว่าเฮ้ยมันเป็นแบบโน้นแบบนี้เพิ่งเข้าใจนะครับว่าลูกค้าหรือว่า FC เนี่ยเขายังไม่ออกพรรษา <laughs> ในช่วงเข้าพรรษาซื้อไปแต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานเท่านั้นเองนะครับก็แอบดีใจนะที่เจอ FC เจอพวกกันนะครับที่เข้ามาทักแล้วก็เห็นการรีวิวของน้าหนวดเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับเขานะครับก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะครับสำหรับบางคนที่นำไปใช้จริงนะครับในลักษณะแบบนี้นี่ของน้าหนวดเองก็ใช้จนเยินแล้วเหมือนกันนะเขาถามเกี่ยวกับเรื่องสติกเกอร์เหมือนกันว่าเอามาจากไหนก็แนะนำไปแล้วแหละเรียบร้อยนะครับนี่คือ TYESO CAN COOler นะครับแก้วเก็บความเย็นสำหรับกระป๋องทรงยาวแบบนี้นะครับก็สามารถเก็บความเย็นได้ดีแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขกับมัน